สวัสดีครับ ผมนายชินราช วิจิตรโสภา ห้อง สามทับสาม รหัส ศูนย์เจ็ดหก วันนี้จะมาพูดถึงสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ครับก็ประวัติความเป็นมาของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ การเล่นกีฬาแบดมินตันได้เข้าสู่ประเทศไทยในราวปี พศสองสี่ห้าหก โดยเริ่มเล่นกีฬาแบดมินตันแบบมีตาข่าย โดยพระยานิพัทยกุลพงศ์ได้สร้างสนามขึ้นที่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ริมคลองสมเด็จเจ้าพระยาธนบุรี แล้วนิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายออกไป ส่วนมากเล่นกันตามบ้านผู้ดีมีตระกูล วังเจ้านาย และในราชสำนัก การเล่นแบดมินตันครั้งแรกนั้น นิยมเล่นข้างละสามคน ต่อมาประมาณปี พศสองสี่หกสอง สโมสรกลาโหมได้เป็นผู้จัดแข่งขันแบดมินตันทั่วไปขึ้นเป็นครั้งแรก โดยจัดแข่งขันสามประเภทได้แก่ประเภทเดี่ยว ประเภทคู่ และประเภทสามคน ปรากฏว่าทีมแบดมินตันบางขวางนนทบุรี หรือว่าโรงเรียนราชวิทยาลัยบางขวางนนทบุรี ชนะเลิศทุกประเภท นอกจากนี้มีนักกีฬาแบดมินตันฝีมือดีเดินทางไปแข่งขันยังประเทศใกล้เคียงอยู่บ่อยๆ ในปี พศสองสี่เก้าสี่ พระยาจินดารักษ์ได้ก่อตั้งสมาคมชื่อว่า สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย เมื่อแรกตั้งอยู่มีเจ็ดสโมสร คือสโมสรสมานมิตร สโมสรบางกอก สโมสรนิวบอย สโมสรยูนิตี้ สโมสรสอธรรมภักดี สโมสรสิงห์อุดม และสโมสรสิริบำเพ็ญบุญ ซึ่งในปัจจุบันนี้เหลือเป็นสโมสรสมาชิกของสมาคมอยู่เพียงสองสโมสร คือ สโมสรนิวบอย และสโมสรยูนิตี้เท่านั้น และในปีเดียวกัน สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย ก็ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาพันธ์แบดมินตันนานาชาติ ด้วยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย มีนักกีฬาแบดมินตันที่มีฝีมือดีอยู่มาก ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยจากการลงแข่งขันในรายการต่างๆของโลกเป็นอย่างมาก ทั้งโทมัสคัพ อูเบอร์คัพ และการแข่งขันออลอิงแลนด์ โดยวงการแบดมินตันของไทย ได้ยกย่องนายประวัติ ปัตตพงศ์ หรือ หลวงธรรมนูญวุฒิกร เป็นบิดาแห่งวงการแบดมินตันของไทย วัตถุประสงค์ครับ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนากีฬาแบดมินตันในประเทศไทย สอง ส่งเสริมความสามัคคีระหว่างสมาชิก สาม เป็นศูนย์กลางประสานงานเกี่ยวกับกีฬาแบดมินตันในนามของประเทศ สี่ ร่วมมือกับองค์กรหรือสมาคมกีฬา หรือสหพันธ์กีฬาระหว่างประเทศ ห้า จัดร่วมมือในการจัดดำเนินกีฬาแบดมินตัน หก ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง เจ็ด จัดให้มีสวัสดิการช่วยเหลือและสงเคราะห์แก่นักกีฬาแบดมินตัน บุคลากรแบดมินตัน สมาชิกและอดีตนักกีฬาแบดมินตันที่สร้างชื่อเสียง มีคุณูปการแก่ประเทศชาติ แปด สนับสนุนส่งเสริมนักกีฬาแบดมินตันคนพิการและกิจกรรมแบดมินตันคนพิการ เก้า สนับสนุนส่งเสริมนักกีฬาแบดมินตันอาวุโส สิบ สนับสนุนส่งเสริมนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันในรายการต่างๆระดับนานาชาติ และรายการแข่งขันระดับประเทศที่สมาคมอนุมัติและรับรองผลการแข่งขัน สิบเอ็ด สนับสนุนส่งเสริมพัฒนาบุคลากรทางการกีฬาแบดมินตัน สิบสอง ดำเนินการให้นักกีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาอาชีพและสนับสนุนส่งเสริมให้นักกีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาอาชีพที่มีความเข้มแข็งมั่นคงแพร่หลายและมีมาตรฐานในระดับนานาชาติครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อคณะกรรมการสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับ เป็นนายกสมาคมครับผม กฎกติกาของแบดมินตันนะครับ กฎกติกาเบื้องต้น หนึ่ง การออกนอกเส้น มีการกำหนดเส้นออกแตกต่างกันในกรณีเล่นเดี่ยวและเล่นคู่ สอง การเสิร์ฟลูกตามกติกาที่ถูกต้องคือ สองจุดหนึ่ง หัวไม้ขณะสัมผัสลูกต้องต่ำกว่าข้อมืออย่างเห็นได้ชัด สองจุดสอง หัวไม้ขณะสัมผัสลูกต้องต่ำกว่าเอวอย่างเห็นได้ชัด สองจุดสาม ผู้เล่นไม่ถ่วงเวลาหรือเสิร์ฟช้า หรือเสิร์ฟสองจังหวะ การเสิร์ฟต้องเสิร์ฟไปด้วยจังหวะเดียว สองจุดสี่ ขณะเสิร์ฟส่วนใดส่วนหนึ่งของเท้าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นตลอดเวลา สองจุดห้า การเสิร์ฟลูกที่ถูกต้อง ต้องให้แร็กเกตสัมผัสกับหัวลูกอ่อน หากโดนขนก่อนถือว่าผิดกติกา สาม ขณะตีลูกโต้กัน ห้ามนำส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายหรือไม้แบตไปสัมผัสกับเน็ต สี่ ห้ามตีลูกที่ฝั่งตรงข้ามโต้กลับมาในขณะที่ลูกยังไม่ข้ามเน็ตมายังแดนเรา หรือว่า โอเวอร์เน็ต นะครับ สมาคมแบดมินตันนานาชาติ หรือว่า ไอ บี เอฟ ได้กำหนดให้ทดลองใช้ระบบการนับคะแนนการแข่งขันกีฬาแบดมินตันใหม่ในระบบ สามคูณยี่สิบเอ็ด คะแนน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับ รายละเอียดของกติกาการนับคะแนนมีดังนี้นะครับ หนึ่ง แมตช์หนึ่งต้องชนะให้ได้มากที่สุดใน สาม เกม สอง ทุกประเภทของการแข่งขันฝ่ายที่ได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนนก่อน เป็นฝ่ายชนะ ในเกมนั้น ยกเว้นเมื่อได้ ยี่สิบ คะแนนเท่ากัน ต้องนับต่อให้มีคะแนนห่างกัน สอง คะแนน ฝ่ายใดได้คะแนนนำคะแนนก่อนเป็นผู้ชนะ แต่ไม่เกิน สามสิบ คะแนน หมายความว่า หากการเล่นดำเนินมาจนถึง ยี่สิบเก้า คะแนน เท่ากัน ฝ่ายใดได้ สามสิบ ก่อนเป็นฝ่ายชนะ สาม ฝ่ายชนะเป็นฝ่ายส่งลูกต่อในเกมต่อไป สี่ ฝ่ายชนะการ สี่ ฝ่ายชนะการเสี่ยงสิทธิ์เป็นฝ่ายส่งลูกก่อน หากฝ่ายตรงข้ามทำลูกเสียหรือลูกไม่ได้อยู่ในการเล่น ผู้เลือกส่งลูกก่อนจะได้คะแนนนำ หนึ่งต่อศูนย์ และได้ส่งลูกต่อ แต่หากผู้เล่นลูกทำลูกเสียหรือลูกไม่อยู่ในการเล่น ฝ่ายตรงข้ามจะได้คะแนนทันที เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง และฝ่ายตรงข้ามจะได้สิทธิ์ส่งลูกแทน ดำเนินเช่นนี้ต่อไปจนจบเกม ห้า ประเภทคู่ ให้ส่งลูกฝ่ายละหนึ่งครั้งตามคะแนนที่ได้ ขณะที่เปลี่ยนฝ่ายส่งลูก หากคะแนนเป็นจำนวนที่ผู้อยู่คอร์ตด้านซ้ายเป็นผู้ส่งลูก หากคะแนนเป็นจำนวนคู่ผู้อยู่คอร์ตด้านขวาเป็นฝ่ายส่งลูก ครับ นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยที่ได้แชมป์นะครับ ก็มีรัชนกอินทนนท์ชื่อเล่นเมนะครับ เกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศสองห้าสามแปด เป็นนักกีฬาแบดมินตันหญิงชาวไทย อดีตแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นคนไทยคนแรกที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าว โดยก่อนหน้านั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เธอได้คว้าแชมป์โลก และสร้างสถิติโลกแบดมินตันอายุน้อยที่สุด ผลงานครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันสิบเอ็ด รัชนกเป็นหนึ่งในผู้เล่นหญิงทีมชาติไทยที่เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป สามต่อหนึ่ง ทำให้ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองไปครอง ซึ่งต่อมาเธอได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหญิงจากสยามกีฬาที่ประเทศไทยนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ